ลองฟังเพลงนี้เลยนะคะ ลองเชื่อแลทินะคะ ว่าอีเป็นพันพรือนะคะ พี่อยู่กับน้อง อย่าเที่ยวขัดข้องให้หมองใจ ถึงตอนนี้พี่ไม่มีใคร อย่าไปเฉใจ ปันใจให้คนอื่น อย่าปล้ำน้อยลวง ให้เที่ยวขัดขวาง ตกใจไกลตื่น เดี๋ยวก็เผลอหาย หลังไปไม่คืน ไปหาแฟนอื่น หวังหวังให้ดี เชื่อได้ไหมพี่ ลองเชื่อแลทิ ที่พี่ว่าไม่มีหนึ่งสองสำรองนั้นนา อันนี้เข้าท่าจัดตะคนดี ถ้าพี่ทำได้น้องก็เห็นใจ ในที่ทำดี เอาตะทดลองเชื่อแลสักที ให้เป็นคนดี รักเดียวใจเดียว จัดไปพี่เออ ไม่เคอะใช้ได้ อยู่แบบวายร้าย เป็นลูกผู้ชาย เข้มข้นเพรียวเพรียว ตาโลทำไร ถึงหญิงมากมาย ให้เลือกคนเดียว นำพาครอบครัว อย่ามัวอย่าเกี่ยว รักน้องคนเดียวนะพี่บ่าว ให้รักแต่สาวทอม ค่ะ ฟังเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ